และที่วัดแห่งนี้สร้างเป็นลักษณะของถ้ำพญานาคนะครับ ถ้ำพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ หรือวัดที่มีความสวยงามก็คือ วัดที่เขาเรียกวัดที่เป็นทำทำเป็นถ้ำพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ เพราะวัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่จะต้องมาเช็คอินแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ วัดนี้นะครับสร้างขึ้นจากความศรัทธานะครับและความเชื่อในส่วนของพญานาคนะครับเขาเลยสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะของที่ว่า เป็นถ้ำพญานาคนะครับเราก็จะมีพญานาคเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพามาดู ถึงความสวยงามของวัดนี้กันนะครับ ซึ่งด้านนอกเนี่ยนะครับก็จะมี เป็นรูปปั้นพญานาคเต็มเลยนะครับนี่ อืม ตรงบริเวณด้านนอกนี่นะครับ ก็จะมี อ่าซุ้มของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับนี่ นะครับ นี่แล้วก็มีรากไม้นะฮะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นรากของแม่ตะเคียนนะครับนี่ เป็นรากไม้ตะโอ้ยไม้ตะเคียนนะฮะ สวยมากๆเลย และที่วัดแห่งนี้สร้างเป็นลักษณะของถ้ำพญานาคนะครับ เพราะว่ามี ความเชื่อว่า พระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นพญานาคมาก่อนนะครับ เคยได้แบบว่า เกิดเป็นพญานาคในในชาติหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะว่าสร้างเป็นพญานาคนะครับ ของแบบว่า ตามตามเขาเรียกวงตระกูลต่างๆเลยนะครับ มีแบบว่ามีมีทุก ทุกแบบเลยนะฮะถือว่าสวยมากๆภายใน ภายในวิหารนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็มีการใส่ไฟแล้วก็มีการเปลี่ยนแสงสีทำให้มีความรู้สึกว่าภายในวิหารแห่งนี้ มี มีความรู้สึกว่า อ่ามีความพิศวงอะนะ แล้วก็รูปปั้นต่างๆนะครับก็จะมีความรู้สึกว่า ดวงตาของอ่า พญานาคที่เป็นร่างร่างร่างแต่ละร่างอะนะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมฮะด้านหลังเห็นไหมครับ ก็จะมีมีแววตานะครับซึ่งดูแล้วมีชีวิตมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความสวยงามของวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับซึ่งด้านในสวยมากๆนะครับมีทั้งแบบว่าเป็นพญานาคของแบบวัดตระกูลต่างๆนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระปางประธานซึ่งอยู่ด้านหลังซึ่งสวยสง่ามากๆแล้วก็มีการติดไฟนะครับให้มีการเปลี่ยนสีสวยจริงๆเพื่อนๆสามารถแวะมาเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับลองเสิร์ชหาคำว่า วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ แล้วก็จะเจอที่วัดนี้เลยนะครับ แล้วก็มา มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ